โปเกมอนหินที่ไม่ธรรมดา เพราะพวกมันมีพลังงานบางอย่างไหลเวียนอยู่ในร่างกายด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปเกเด็กซ์ในวันนี้ ผมมีโปเกมอนสายพันธุ์ของเจ้ากิไกอาซมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ เจ้ากิไกอาซก็เป็นโปเกมอนแนวหินนะครับ มี 3 ร่างอยู่ใน Gen 5 นะครับ แล้วบอกเลยว่าเป็นตัวเรียกพายุทรายที่ค่อนข้างโอเคนะ และตัวของมันก็เป็นโปเกมอนที่ต่อสู้เอาเรื่องเหมือนกันครับ ด้วยพลังโจมตีกับพลังป้องกันกายภาพที่ก็สูงไม่เบานะ ซึ่งผมชอบโทนของสีร่างกายพวกมันดีนะครับ ก็คือแบบสีหินหลักๆของมันเนี่ยจะเป็นออกแนวสีกรมท่าเข้มๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นดวงตาสีเหลืองๆใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นส่วนหินงอกอีกสีหนึ่งตามร่างกายของมันครับ ซึ่งร่าง2ร่าง3ของมันนี่แหละจะมีการพูดถึงสีหินที่แยกออกมาตามร่างกายตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปรู้จักกันทีละตัวเลย ว่าเจ้าดันโกโรที่วิวัฒนาการไปจนถึงกิไกอาซจะมีข้อมูลอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเปิดมาที่ร่างแรกนั่นก็คือเจ้าดันโกโรนั่นเองครับ ดันโกโรเป็นโปเกมอนเปลือกหุ้มธาตุหินนะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูร่างกายของมันนะครับ มันจะมีส่วนกลมๆที่เป็นตัวหลักของมันนะ แล้วก็จะมีส่วนงอกบนหัว มีขาสองขานะครับ จุดน่าสนใจก็คือส่วนกลางไอจุดกลมๆตรงร่างกายมัน นั่นคือดวงตาของมัน แล้วก็เป็นกลุ่มแกนพลังงานของเจ้าดันโกโร่ด้วยครับ หมายความว่าถ้ามันจะรับรู้อะไรภายนอกมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยมันมองได้จากจุดนี้ และในส่วนด้านบนหัวของมันเนี่ยนะครับที่เป็นติ่งๆงอกออกมานั้น สามารถใช้ในการรับรู้สิ่งรอบข้างได้ครับ ถึงแม้ว่าร่างกายของมันจะดูมีความเป็นหินไปเลยเนาะแต่ว่ามันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสตัวกับมันเนี่ยเราจะสัมผัสได้ว่าร่างกายของมันก็มีความอบอุ่นอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากแกนพลังงานที่อยู่ภายในตัวของมันบ่งบอกได้ชัดเจนว่านี่แหละมันคือโปเกมอนที่มีชีวิตนะ ร่างกายของเจ้าดันโกโร่นะครับคือเป็นธาตุหินก็จริงนะ แต่เขาบอกว่าความแข็งแกร่งของร่างกายมันแข็งแรงมากนะครับ ร่างกายคือแบบแข็งเหมือนเป็นเหล็กเลยนะครับ และตัวของดันโกโร่เนี่ยร่างกายของมันก็จะค่อนข้างมีความพอดีมือนะครับ ไม่ได้พอดีมือมนุษย์เรานะครับ แต่พอดีมือกับโปเกมอนตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าโดไซดอนนั่นเองครับผม ซึ่งโดไซดอนเนี่ยผมเคยทำเกี่ยวกับโปรไฟล์ของมันไว้แล้วนะครับว่าที่มือของโดไซดอนมันมีรูอยู่ ซึ่งรูนั้นนะครับเอาไว้ยิงพวกโปเกมอนหินได้ คือที่จริงยิงหินปกติก็ได้แหละ แต่ว่าถ้ายิงหินโปเกมอนมันน่าจะแรงกว่านะครับ ซึ่งโดไซดอนเนี่ยมันมักจะเอาไออิชิซูบุเตะกับดันโกโร่เนี่ยมายิงเป็นกระสุนได้นะครับซึ่งหมายความว่าดันโกโร่ก็ถูกเอาไปใช้ในแง่นั้น เนื่องจากว่าร่างกายของมันมีความแข็งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยแข็งกว่าอิชิซูบุเตะก็จะเป็นกระสุนที่มีพลังทำลายล้างสูงขึ้นไปกว่านั้นครับ โดยที่ว่าร่างกายของมันแม้จะมีความแข็งในความปกตินะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามันไปแช่น้ำนานๆนะครับ ผิวหนังของมันจะเริ่มมีความนุ่มเหมือนกับพลาสติกขึ้นมาครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็บ่งบอกแหละว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุหินไงแพ้น้ำนะครับ โดนน้ำปุ๊บร่างกายอ่อนแอปั๊บ ถ้าอยากให้กลับมาแข็งเป็นเหล็กเหมือนเดิมก็ต้องทำร่างกายให้แห้ง ฟื้นฟูพลังงานภายในของมันให้เรียบร้อย มันก็จะกลับมาเป็นโปเกมอนที่มีความแข็งแกร่งดังเดิม ซึ่งตัวของดันโกโร่นะครับเมื่อมีการค้นพบมันเนี่ยก็มีการไปสืบค้นมันเป็นโปเกมอนที่มีประวัติอะไรยังไงน่าสนใจไหม ตัวของมันเนี่ยดั้งเดิมแล้วเขาประเมินนะครับว่าเป็นโปเกมอนสายพันธุ์ที่เหมือนเป็นหินธรรมดาไม่ได้มีความแข็งขนาดนั้น แต่เมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นทำให้สายพันธุ์ของดันโกโร่เนี่ยพยายามวิวัฒนาการตัวเองก็คือแบบปรับตัวร่างกายเพื่อให้แข็งแรงเอาชีวิตรอดนะครับมันก็เลยมีร่างกายเป็นแบบนี้ และตอนนี้ DNA ตรงนี้ก็ส่งไปยังสายพันธุ์ของพวกมันทุกตัวนะครับทำให้ไม่ต้องกลัวว่าตัวไหนยังแข็งแรงแค่เป็นหินอยู่หรือเปล่าตัวไหนแข็งแรงเป็นเหล็กหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับก็เรียกว่าเป็นการวิวัฒนาการเชิงสายพันธุ์ของมันในตลอด 100 ปีที่ผ่านมานั่นเองครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status ของดันโกโร่นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่ามันเป็นสายกายภาพเพียวๆเพียวๆเลยนะครับพลังป้องกันโคตรสูงนะครับ85 และพลังโจมตี 75 ครับโอ้เมื่อกี้ผมใช้คำว่าโคตรสูงที่จริงมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่พอไปเทียบกับไอ้ค่า special 2ด้านที่ต่ำๆใช่ไหมแล้วก็ค่า speed ที่น้อยเหลือเกิน มันก็เลยแบบดูสูงขึ้นมานะครับแต่ว่าร่างแรกเรายังไม่ว่าอะไรครับผมเดี๋ยวพอร่าง 2 ร่าง 3 ผมเชื่อว่าจะยังเป็น status ทรงนี้อยู่ครับเพราะโปเกมอนหินที่มันดูไม่ได้มีพลังวิเศษมากมายเนาะส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปสายกายภาพครับทีนี้พูดถึง ability ของเจ้าดันโกโร่ก่อนนะ ability ของมันนะครับมี 3 อย่าง ability ที่ 1 คือ Sturdy ครับ Sturdy ก็จะทำให้โปเกมอนที่มีเลือดเต็มโดนการโจมตีไม่ one hit KO เลือดจะเหลือไว้ 1 ส่วน ability ต่อมาคือ Weak Armor ครับ Weak Armor เป็น ability ที่เวลาโดนโจมตีที่สัมผัสตัวนะครับเกราะแตกครับผมเกราะแตกคือพลังป้องกันจะลดลงไป 1 ระดับ แต่ค่า speed จะเพิ่มขึ้น 2 ระดับเลยครับก็เป็น ability ที่ไม่รู้จะเหมาะกับโปเกมอนสายพันธุ์นี้หรือเปล่านะครับจากการที่ว่ามันมี speed ที่น้อยที่สุดไปเลยเนาะและ Hidden Ability ของโปเกมอนสายพันธุ์นี้นะครับนั่นก็คือ Sand Force นั่นเองครับ Sand Force นี่คือเป็น ability ที่เวลาเราอยู่ในสภาวะของพายุทรายนะครับผมจะทำให้การโจมตีธาตุหินธาตุดินธาตุเหล็กนั้นมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น 1.3 เท่าเลยทีเดียว คราวนี้ถ้าเกิดว่าดันโกโร่จะวิวัฒนาการมันต้องมีเลเวล 25 นะครับเมื่อเลเวล 25 ปุ๊บวิวัฒนาการกลายเป็นกันเทิลโปเกมอนหินแร่ธาตุหินครับร่างกายของมันนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น โดยที่หินอันใหญ่ของตัวมันนะครับจะมีทั้งหมด 4 ส่วนครับผมคือเป็นขาเนาะที่มีขนาดเล็กหน่อยนะครับมีทั้งหมด 3 ก้อน ซึ่งก็เป็น 3 ขาของมันนั่นแหละครับแล้วก็มีหินที่เป็นส่วนลำตัวกลางของมันนะครับซึ่งอันนั้นก็คือจะมีขนาดใหญ่สุดสิ่งที่ละม้ายคล้ายดวงตาของมันที่เป็นสีเหลืองๆใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือมีหินอันนึงที่เหมือนกับเป็นที่พาดหัวแยกออกมาเหมือนกับมันมี 2 ตาแล้วล่ะครับและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับคือส่วนที่เป็นสีส้มของมันครับตรงนั้นเนี่ยที่จริงจะเรียกว่าหินก็ได้นะครับแต่ที่จริงแล้ว Pokédex เขาจะอธิบายว่ามันคือคริสตัลพลังงานครับโดยที่ว่าตัวของมันนั้นสามารถสะสมพลังงานไว้ในคริสตัลนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันจะต่อสู้มันจะเอาจริง หรือมันโกรธมันจะปลดปล่อยพลังอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีการเปล่งแสงไอ้ส่วนคริสตัลสีส้มๆอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ต่อสู้อ่ะอันเนี้ยเราเห็นได้ว่ามันจะต่อสู้มันก็เลยเปล่งแสงไม่แปลกอะไรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกันเทิลป่าที่มันกำลังเปล่งแสงอันนี้อยู่ แสดงว่ามันกำลังหงุดหงิดหาที่ลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยก็ออกห่างจากตัวมันไว้เป็นดีครับผมทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวมันนะครับมีการเคลื่อนที่ที่น่าสนใจนะไอ้ส่วนที่เป็นสีเหลืองๆที่ดูเป็นแววตาตรงเนี้ยเหมือนกับว่าถ้าเรามองมันในมุมเนี้ยเหมือนมันสบตาเราอยู่ใช่ไหมแต่ที่จริงอะครับตัวของมันมีพลังงานบางอย่างที่อยู่ในตัวของมันซึ่งว่ากันว่าก็มาจากไอ้คริสตัลสีส้มนี่แหละนะครับพลังงานตรงนั้นสามารถทำให้มันรับรู้สิ่งรอบข้างได้ ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะลอบโจมตีมันด้านหลังใช่ไหมเมื่อมันรู้ตัวว่ามีคนโจมตีมันจากด้านหลังมันจะวิ่งไล่คนคนนั้นทันทีและการวิ่งไล่ของมันต้องบอกเลยว่าน่ารักจริงๆนะครับคือวิ่งไล่โดยที่ไม่ต้องหันหน้าไปเลยครับคือมันวิ่งแบบถอยหลังเนี่ยความเร็วก็จะค่อนข้างเสถียรนะถ้าเกิดว่าเราหนีไม่พ้นเราอาจจะโดนมันกระทืบเละตรงนั้นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าพูดในมุมหน้าหลังอย่างเงี้ยก็ชัดเจนแล้วว่ามันวิ่งได้แต่ที่จริงถ้าพูดให้ลึกไปอีกเนี่ยด้านข้างซ้ายขวาหน้าหลังมันสามารถทำได้หมดเลยครับหมายความว่าวิ่งทุกทิศได้โดยที่ไม่ต้องมีการหันหน้าไปไหนเลยนั่นเองโดยที่ว่าตัวของกันเทิลนะครับมันสามารถดูดกลืนพลังงานเพื่อสะสมไว้ในคริสตัลสีส้มนี้ของมันได้หลักๆพลังงานจะมาจาก3แหล่งครับผมคือมาจากแดดมาจากดินแล้วก็มาจากน้ำครับซึ่งแดดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่ามันส่องมาเรื่อยๆใช่ไหมจะดูดซับพลังงานไม่ได้ก็แค่ตอนกลางคืนแต่ทีนี้เนี่ยดินกับน้ำนั้นต้องมีแร่ธาตุนะครับถ้ามีแร่ธาตุเนี่ยก็คือมันจะสามารถเก็บกักพลังงานได้แต่ถ้าเป็นดินเป็นน้ำที่ไม่ค่อยมีแร่ธาตุก็อาจจะไม่มีประโยชน์กับการที่ให้กันเทิลมันดูดกลืนพลังครับและแถมให้อีกนิดนึงว่าเรื่องน้ำของมันนะครับเขาบอกว่าตัวกันเทิลเวลาที่มันดูดซับพลังน้ำนะครับดื่มน้ำมันต้องค่อยๆดื่มครับผมเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโปเกมอนประเภทหินนะถ้ามันดื่มน้ำมากเกินไปมันจะรู้สึกว่ากลัวน้ำแล้วก็สำลักน้ำซะอย่างนั้นเลยครับอันนี้เป็นพฤติกรรมที่น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูและถ้าเราดู status ของกันเทิลนะครับ speed ขึ้นมาทั้งหมด 5 ด้วยกันนะครับก็ดีแล้วนะครับเป็นโปเกมอนที่น่าจะเหมาะแก่การยืนใน Trick Room นะและในส่วนของ Attack กับ Defense เท่ากันอยู่ที่ 105 กันเลยครับถือเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งเนาะที่ค่า status ก็สูงโดดไปเลยอะไรเงี้ยจะน่ากลัวก็แค่เรื่องของ Special Defense ที่ 40 ถ้าโดนสาย Special โจมตีต่อให้ไม่แพ้ธาตุก็อาจจะร่วงได้นะครับหวังพึ่งได้แค่ว่าถ้ามี ability Sturdy อย่างเงี้ยก็อาจจะรอดได้ครับผมแล้วถ้าพูดถึง ability ของกันเทิลนะครับก็คือจะเหมือนกับดันโกโร่ทุกประการเลยนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้ามไปเราไปวิวัฒนาการเป็นร่าง 3 กันดีกว่า ซึ่งร่าง 3 ก็คือเจ้ากิไกอาร์สนะครับวิธีการวิวัฒนาการก็คือให้กันเทิลนั้นทำการ trade ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่วิวัฒนาการด้วยการ trade โปเกมอนกับเพื่อนของเรานี้นี่เองนะครับเมื่อ trade เสร็จแล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นกิไกอาซโปเกมอนแรงดันสูงธาตุหินครับร่างกายของมันตอนนี้ก็คือจะมี 4 ขาแล้วนะครับซึ่ง 4 ขานี้มันมีการตั้งโครงสร้างดีมากๆนะครับคือขาของมันเนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นการทะแยงมุม 4 ด้านครบถ้วนนะครับเหมือนเป็นตัว X เลยเนาะทำให้ตัวของมันเนี่ยมีความเสถียรในการเคลื่อนที่เป็นอย่างมากเลยครับและส่วนลำตัวของมันที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะมีเป็นส่วนหัวงอกออกมาจริงๆจังๆแล้วนอกจากนั้นคริสตัลพลังงานจากเดิมที่มีของกันเทิลพอเป็นกิไกอาซปุ๊บทุกคนจะสังเกตว่ามันมีการเพิ่มขึ้นมาในร่างกายหลายๆจุดนะครับซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมเวลาที่มันต่อสู้เวลาที่มันเอาจริงมันก็จะเปล่งไอ้คริสตัลตรงนี้ออกมาและตัวของมันก็จะแสดงถึงอำนาจขั้นสุดยอดของมันเพื่อใช้โจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งวิธีการโจมตีของมันก็คืออาจจะใช้พลังที่เรียกหินพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับหรืออาจจะโจมตีในลักษณะของการระเบิดพลังก็ได้ซึ่งการระเบิดพลังนั้นเขาว่ากันว่าสามารถทำให้รถบรรทุกนั้นพลิกคว่ำกระจุยกระจายกันได้เลยนะซึ่งมันก็เป็นโปเกมอนที่เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างเป็นกลางครับผมหมายความว่าไม่ได้หงุดหงิดง่ายขนาดนั้นแต่ในทางกลับกันมันก็ไม่ใช่โปเกมอนที่ยอมให้ใครมาข่มเหงรังแกมันได้ อย่างที่บอกครับถ้าหากว่าทำให้มันอารมณ์เสียมันก็เปล่งพลังแล้วก็ระเบิดตู้ทำให้คนหรือโปเกมอนที่มาหาเรื่องมันนั้นเกิดอาการบาดเจ็บกันไปนะครับและตัวของกิไกอาซนะครับจะถือว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่ถูกเอาไปใช้ในเชิงของการก่อสร้างได้ครับพวกคนที่แบบทำงานไซต์ก่อสร้างก็จับเจ้านี่ไปเพื่อที่จะดูแลงานโดยที่ว่าตัวของมันอาจจะมีการช่วยเอาหินนู่นหินนี่มารวมกันตรงนี้แบกไปนู่นแบกไปนี่นะครับถือว่าช่วยคนได้ดีมากๆนะครับและจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งที่เขาพูดไว้ว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีของเจ้ากิไกอาซวงเล็บในงานก่อสร้างนะนั่นก็คือเจ้าช้างไดโอโดนั่นเองครับซึ่งไอตัวนั้นก็เป็นโปเกมอนที่ช่วยขนหินดันหินขุดดินอะไรพวกนี้เพื่อทำให้การก่อสร้างนั้นมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ คือแบบในโลกโปเกมอนอย่างนี้พออ่านโปเกเด็กซ์มาเยอะๆปุ๊บเราก็จะรู้นะครับว่าไอ้พวกวิทยาการต่างๆการก่อสร้างมันก็มาจากโปเกมอนไม่น้อยเหมือนกันนะครับนี่ซึ่งตัวของกิไกอาซเนี่ยเขาจะมีการบอกนะครับเนื่องจากว่าคริสตัลสีส้มของมันเนาะสามารถที่จะสะสมพลังงานแล้วก็เอาไว้ระเบิดตุ้มโจมตีใส่ศัตรูได้อะไรก็ว่ากันไปครับซึ่งตรงนี้แหละครับผมมันก็เป็นประเด็นที่ว่าตัวของมันจำเป็นต้องสะสมพลังงานซึ่งพลังงานหลักเนี่ยดูดกลืนมาจากแสงแดดแต่ว่าในวันที่ฟ้าครึ้มฝนตกนะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่สามารถเก็บซับพลังงานได้และตัวของมันก็อาจจะหาพื้นที่แบบในถ้ำหรือแบบในที่ที่แบบไม่โดนน้ำฝนเนาะขุดดินเอาไว้เพื่อดูดซับพลังงานจากดินนะครับซึ่งตัวของมันสามารถดูดซับพลังงานจากดินได้โดยตรงไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นดินที่มีแร่ธาตุมากพอไหมเหมือนกับของกันเทิลมันจะค่อนข้างมีเงื่อนไขตรงนี้แหละว่าต้องเป็นดินที่มีแร่ธาตุแต่ของกิไกอาซดูดซับพลังงานดินได้เลยครับเพราะที่จริงคำอธิบายอันนี้ของกิไกอาซนะครับเขาบอกว่าพื้นดินเนี่ยเดิมทีแล้วมันก็มีการดูดกลืนพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วกิไกอาซก็ไปเอาพลังงานแสงอาทิตย์ในดินอีกทีหนึ่งก็เท่านั้นเองครับเพียงแต่ว่าถ้าจะรับให้ดีก็อาจจะต้องรับจากแสงแดดตรงๆนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนถ้าเราจะชาร์จโทรศัพท์อย่างเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการชาร์จจากการเสียบแบตตรงๆมันก็ดีกว่าการชาร์จจาก power bank นะครับการชาร์จในดินก็เหมือนกับการชาร์จทางอ้อมจาก power bank ยังไงอย่างนั้นเลยครับทีนี้ในส่วนของ status กิไกอาซนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่ามันโหดขึ้นเยอะเลยนะค่า attack ขึ้นเป็น 135 พลังป้องกัน 130 อันนี้คือโจมตีแรงด้วยถึกด้วยและดีๆนะตรงนี้คือเขาอุตส่าห์เพิ่มพลัง Special Defense ขึ้นมาเป็น 80 นะครับซึ่ง 80 ก็ถือว่าไม่น้อยเท่านี้มันก็เป็นโปเกมอนที่รู้สึกว่าตายยากขึ้นเยอะแล้วนะครับ HP ก็ไม่ได้น้อยไงอยู่ที่ 85 นะครับและถ้าดูจาก speed ก็ชัดเจนแล้วแหละว่าเอาไปเล่นใน Trick Room เถอะนะตัวเธอถ้าเป็นในส่วนตัวผมมองผมรู้สึกว่าเนื่องจากว่ามี status ที่ไม่ได้ตายง่ายขนาดนี้แล้วถ้าเราจะเล่นกิไกอาซเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นที่เป็น Sturdy ก็ได้นะเพราะว่าโอกาสโดน one hit KO ของมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวเด้อและในส่วนของ ability ของมันนะครับก็จะเหมือนกับ2ร่างที่ผ่านมาแค่ ability ที่ 1 กับ hidden ability นะครับนั่นก็คือ Sturdy กับ Sand Force ใช่ไหมแต่ทีนี้ ability ที่2เนี่ยที่เป็น Weak Armor ก็จะมีการเปลี่ยนไปเป็น ability Sand Stream ครับผมก็คือ ability เรียกพายุทรายนั่นเองเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าดันโกโรกันเทิลแล้วก็กิไกอาร์โปเกมอนหินที่เป็นภาพจำดีๆนี่เองเวลาอยู่ใน Gen 5 นะเวลาที่แบบเล่น Gen 1 แล้วนึกถึงอิชิซุกุเตะฉันใดเวลาเล่น Gen 5 ผมก็จะนึกถึงเจ้าดันโกโรไปเป็นกิไกอาร์ฉันนั้นแหละครับท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้นะครับผมเคยเอาไปเล่นอะไรกันยังไงไหมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ จากการโชว์ status ให้เห็นเมื่อกี้ผมเชื่อว่าเป็นโปเกมอนที่เอาไปเล่นจริงได้ และประสิทธิภาพการเล่นของมันก็ไม่แย่เลยครับเป็นโปเกมอนที่ถ้ายืนใน Trick Room ปุ๊บมันก็ดูแบบจะโหดขึ้นมากๆนะครับจาก speed ที่น้อยของมันการันตีว่าจะได้โจมตีก่อนเป็นแน่แท้ ทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ